เราบ่เห็นเจ็บ
เป็นหยังเด้เป็นหยังเด้จ้ะ
จงมาจังนอน
อย่าท้วงอย่าท้วงสู
อืม
น้ำตาสิพอกระคุหนึ่งแล้ว ฮะ
คันบ่ท่วงตัวเองกูเว้าให้ลาว
<laughs>
ตัวเองนั่นแหละเรา
บ่เจ็บดอกเดี๋ยวมันก็เซาโอ้ยมือไข่ มือไข่น้องเมยบอก น้องเมยบอกเออมือปลาบุญมันไข่
มือเห็นแม่น
บัดถามเพราะว่าจะมันเป็นหยัง
เราเป็นอีหยัง
บ่จักมันสิ
อิหยังก็บ่ได้โดนบ่ได้โดนอิหยัง ยันยันไปตอกลักงัวบอก แล้วมาทุบ
มันถือบ่ตอกลักงัวมันถือบ่
ไม่ค้อนทุบงู
จักแหละ
มันมันชอบไม่ค้อนทุบ
บ่ดอกมือข้างนี้เราก็เคยข้างขัว
เดี๋ยวชายชาวร้อยหมื่นถาม ชาวร้อยมันว่ามันสิบอกกับชาวร้อยอยู่ แต่ชาวร้อยถามว่าเป็นหยังหยังจังซี่นะ เห็นบ่ตอนปวดหัวก็ต้องชาวร้อยถาม ก็คือแบบว่าบ่บอก เพิ่นเจ็บแล้วก็บ่บอกเออกูเจ็บเด้อนี่บ่รู้จักเจ็บ ก็สิรู้จักอยู่แล้วว่าเจ็บแนวใดปวดแนวใด น้องเมยบอกว่าเออมือประบุญน่ะมันไข้ มือประบุญน่ะมันไข้แล้วก็เลยเบิ่งให้
แล้วคันคันสังเกตมันก็สิเห็นอยู่
ว่าจะไข้จะอิหยัง
บ่เฮาก็บ่ได้สังเกตเบิ่ง
มื้อใดว่ามื้อนี้แล้วมื้อใดข้อยข้อยเห็นแวบๆอยู่หั้นข้อยก็บ่ได้สังเกตเบิ่งหั้นเห็นมือเรา
มือไข่ที่ไข่ๆบ่ มือสิไข่ๆก็เลยเอาหวานหัวแดงมา
พี่มันแดงมาพี่
มันก็ชาติ
มาหมกมาทุบใส่
แล้วเราว่าเราบ่ได้เจ็บเบิ่งแน่พี่มันแดงจนมาฮอดพี่
มัน
มันก็ไข่ในหลังมือแล้ว
บัดหาถามว่าเจ้าเจ็บบ่ฮึเพราะว่า เพราะว่าบ่แม่นดอกจนพี่มันขึ้นมาพี่มันแดงขึ้นมาพี่
คือเฮานี่
ตั้งแต่หัวโปมือ
ปวดจนสินอนบ่ได้แล้วเนาะ
โอ้ย
เออ
เฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว
ไหนน้อยเดียวนะ
มือข้างคือจับหยังบ่ได้
ช้ำดำหน้าหัวมืออัน มันก็ <laughs> ตายเลยเด้
บ่มีไผรู้บ่มีไผเห็นก็เลย
ปวดได
ใส่ไปเลี้ยงงัวซุมื้ออยู่
ดำหน้าแข็งตะกี้นะโอ้
บ่ได้ใช้ตื่นมาเราก็แต่งตัวไปเราแม่นสิถ่า
อยู่น้ำมือ
นาง
ลานเรา
อันนั้นได้อยู่น้ำมันนะ
เมยว่าโอ้ย เห็นปวดตั้งแต่เห็นมือปวดตั้งแต
กาวได้มาห่อคันเจ็บหัว่มือนี่
ไปลกหญ้า
มันเริ่มเป็นหัวเดือนเพราะว่า
ตั้งแต่ไปลกหญ้าก็สิหลายมื้อเติบนะพี่แม่
โอ้ยจะ
หัว
เป็นอาทิตย์
ถึงแล้ว
เป็นแล้วเป็นที่ต้องที่
สิพอทิศแล้วโลกหญ้าแล้วมันนี่ก็เท่าไรมื้อสิพอทิศแล้ว
ไปเก็บไว้
เดี๋ยวก็เช้ามื้ออื่นมื้ออื่นจะเปิดใหม่ทุบใช่ไหม
ร้อยมึงสิดุดิ้วจังสิ บ่ได้เป็นหยังบ่ได้เจ็บบ่แถวนี้ บ่ปะก็สิค่ะ
ถามตัวได้เถื่อเลยเรายังเราบ่ได้เจ็บบ่ได้ปวด
เจ็บมันบ่เจ็บมัน
มีแต่มีแต่หัก
บ่เจ็บเพิ่นว่าไข้บ่เจ็บถามว่าบ่เจ็บพี่น้อง แต่มันไข้
มันค่าแต่บาดเจ็บนี่แหละกูงานแต่เป็นนี่แหละ
ก็ใช้มือข้างเดียวเอาก่อนเนาะ
อันนี้ก็ว่าให้เมยลงเลี้ยงงัวแหละเจ้าขึ้นมามันลงไปเปลี่ยนแล้วขึ้นมา
ลงไปไปอยู่น้ำกันบ่
แล้วก็บ่ลงแล้วก็บ่ขึ้นแล้วก็อยู่นำกัน ไปเลี้ยงงัวนำเขาอยู่บ่ เขาลงเปลี่ยน
เมื่อแล้วเขาได้หยาแน่มันก็สิเลี้ยงบ่นั่นแหละ
ว่าให้ลงเปลี่ยนอันให้เขาลงเปลี่ยนแล้วขึ้นมาเด้อ
ก็เลี้ยงกันตอนเช้าแล้วตอนแรกเขาก็เอาหญ้ามันกินเขาก็นอนอยู่เถียง
เขาเอาหยามันกินแล้วก็นอน
เขา
ปล่อยแต่ยังเช้านะมันไปก่อนเลย ไปมือช่วยยังไปมันก็ปล่อยแล้วเหรอมันไปก่อน
เลี้ยงบ่เลี้ยงมันก็บ่เป็นหยังดอกห้องในมือห้องบ่ได้ไปลกหญ้าหรือดำนาก็อยู่ซื่อ
เอ อบ่ได้
อยู่เฮือนแล้วก็อันนี้คือเก่า
ยังแหละ ก็มันช้าแต่ว่า
มันช้าก็สิ
ว่าป่านที่บ่จักยังป่าน
มันหอจะเป็นผู้ไข่
เจ็บ
เนาะ
ผู้แล้วเนาะ
เจ็บมันก็สิอดเอา
มันหอจะเป็นไข่ผู้แล้วมันยอด
กุมให้
เขาไปเขาแกล้งมันก็ปวดใจเนี่ยเว้า
ปวด
เจ้ามันคือสิฮู้
เด้อ
ถามแล้วเหรอเราบ่เจ็บ
อย่ามาเว้าได้นี่
เอา <laughs> ก็ห้องเราเว้าเองว่าเราบ่ได้เจ็บ
เว้าก็ย่าและเว้า คือใจตัวเองเป็นเนาะ
ถามว่าเจ็บบ่ฮู้ปวดบ่บ่
ช้ำหัวมือมันดำหน้ายังเพิ่งแห้งเลย
มื้ออื่นก็เซาดอกมื้ออื่นก็เซาดอก
เบิ่งแน่ว่า บอกได้เหรอแม่สิบ่บอก บอกในอื่นยังบอกเป็น
<laughs>
เห็นยังให้บอก
เว้ากับอันเด้อที่เว้าเก่งก็คือเว้ากับบ่าวเอื้อน่ะเก่งเก่งอืม
บ่ เรามักเว้าคนแปลกหน้าถ้าคนแปลกหน้าถามนี่แล้วตอบเบิดแล้วเว้าเบิด
เขาเขาทำคนหนึ่งได้หาความ
อืม พวกมาขายหยังคือกันเว้ากับเรานี่เราเว้าเบิด อืม
หลงพลาดไปก็มี
<laughs> เราเว้า
ถือถือจัก
<laughs> เว้าพลาดเว้อ
ก็เว่ากายไปแม่นบ่ห้อย
เอาบ่เห็นบ่เขามาขายป่าเขาว่าเขาว่าเขาถามว่าไผว่าอยากได้ป่า
จักแล้วเฮ้ยแม่นแต่ว่า
ผู้ใดอยู่บ้านพุ่นแล้วว่ะ ขายเฮือนใส่เฮือนพุ่นเฮือนอีลอยพุ่น เฮือนแคบทางพุ่นเอา อีหยังบุญ เจ้ามาหยังถามหาเขามาขายป่าเขาบ่แม่นเขามาซื้อป่าได้บุญเขามาขายป่า
<laughs>
แล้วสิว่าเขามาซื้อป่าตั้งแต่อีร้อยมันขายป่า แล้วก็เว้าไปโอ้ย
แล้วเว่าขวมไป
อืม
แล้วเทื่อเฮาเว้าทันน่ะมันบ่ได้แม่นได้บุญเขาเฮ็ดอันนั้นนี่
จักแม่นบ่แม่นหรอกบ่
ไปจักก็ว่าได้บาทนี่ <laughs> แล้วเว้าคืน
ก็ถามนั่นนั่นนี่นั่นนั่นเด้แล้วว่ะ ในสายบุญเมื่อกี้ยังเห็นอยู่แล้วว่ะในสายมาหามึงดูมันบ่เห็นนี่
เด็กเด็ก
มันไปใช้สามเมื่อกี้นี่เห็นอยู่แล้ว
เยอะเลย
ไปนอนเข้าไปเบิ่งหนังบัดนี้
ไปไหมเข้า
ก่อนสินอนนางก็ต้องเบิ่งหนังซุมื้อ
ไปเข้าไปเข้าบ้านพุ่นเร็ว
ติด
พยายามเรียกก็บ่หาแต่บอกบ่หาแต่แต่งใครแต่เพิ่งแล้ว
ติดหนังแล้ว
ขนาดที่นะมันบ่ได้บอกหรอก นี่ป้าป้ายังคือกัน อย่ายอมแต่น้อยเดียวนึง
ๆไปเข้าไปเบิ่งหนังพุ่น
ไปแม่ไก่ไหม ไปหานอนคำว่าอยากเบิ่งกัน คำยามลูกน่ะเต้นน้อยๆพุ่นน่ะเห็นบ่ แต่รู้จักความทำมือ ไม่เคยปลูกจ้ะ
อืมเว้าเว้าพื้นลูกสาวเพิ่น
ลูกจับเขาคือกัน บ่แม่นว่าย่องมันมีผู้เดียวนี่
ตะกี้ตำข้าว
เออ
ต้องลุกตั้งแต่ตีสามตี
ลูกกัน
ลูกลูกตำข้าว
สี่
แจ้งมาสามโมงสี่โมงลูกตำข้าวอยู่
พี่น้องตำข้าว อยู่ตาราง ตรึงกึกตรึงกึก
มัน บ่ได้ยากใดเรื่องลูกคันว่าเคยเฮ็ดเลยมันต้องไปโลดเกลือหมูเกลือไก่คือกันคือคุมื้อนี่มามันก็ไปโลดแหล้ว ข้างเขามันก็ไปแล้ว
เคยเฮ็ด
คือคุมื้อนี่แหละบ่เคยบอก
เที่ยวแล้วก็เวียกประจำเวียกประจำ
เออประจำเคยเฮ็ด แล้วก็บ่ได้ปลุกอีกยามคุมื้อนี่เธอมันเที่ยวไปคะลนอีเหมย แอร์มันก็ปิดเองมันลุกมามันก็ปิดโลด ใครอยากนอนก็นอนเขาก็ยังปิด ยามแลงนี่ใครอยากยังก็ยังเขาก็ไปเปิดไว้ <laughs> จังน้อยเขาว่าคันแม่มันว่าอีเมยคือบ่ลุกจักเทื่อมันก็เที่ยวอย่างหันจังน้อยลุกอีเลย จังน้อยมันก็ไปอีกแล้วคันบ่ลุกจักเทื่อ ลุกแล้วบ่ลุกไม่เลย ช่วยเร็วมันก็ว่าแล้ว มันเคยมันเคยนั่นน่ะนี่มันน่ะเรื่องของมันน่ะ บอกมันก็ได้เรื่องเรียก บ่เคยปลูกมันแต่น้อยแต่ซ้ำเมื่อยมันลุกตำเขาน่ะ ซุมเมื่อยลูกแล้วลูกแล้วบ่ได้เคยปลูกมันจักเทื่อเท้าดม เมื่อนี่มันว่าน่ะ คันมือใดวอนน่ะไปตลาดมันยังลุกแต่ดึกไปลุกเทื่อ บ่เคยปลูกมันเลย ไวมา มันลุกโลด ไปหาหนึ่งเขาน่ะ
ไผเบิ่งหลังเรือนแม่
เป็นวอนกับห้องกะเฮ็ดนี่ไงเว้าคือจะเว้ากับวอน
สี
บักทำบ่
แต่อยู่บ้าน
ทำมันยังไง
อากาศค่อนข้างจะอบอ้าวพี่น้อง อ๋อ ร้อนๆ อบๆ อ้าวๆ สงสัยเนาะ เห็ดออก เห็ดเริ่มออกแล้วนะจ๊ะ ก็ไปหาหลับหานอนก่อนจ้า เดึกแล้วพี่น้อง
งั้นโค้งไปจนกว่าน้องจะยกโทษให้กันแล้วกัน คุณแม่อย่านะ ขอโทษค่ะ โปรดยกโทษให้ฉันด้วย ขอโทษค่ะโปรดยกโทษให้ฉันด้วย ขอโทษค่ะ คุณแม่อย่านะ ขอโทษค่ะ
เอาละ คุณออกไปได้แล้ว
คุณกู้ ฉันมาสัมภาษณ์งานแม่บ้าน ฉัน
เสียใจด้วย คุณไม่ถูกกับลูกผม คุณไม่ต้องมาแล้ว
ทำไมคะ ฉันขอร้องไปแล้ว คุณจะหางานได้ คุณไม่สิทธิ์อะไร สิทธิ์อะไรเหรอ เพราะหมิงชวนเป็นเจ้าของบ้าน จะถีบลูกชายเขายังมีหน้ามาอยู่เหรอ รีบไล่สองคนนี้ออกไป เรื่องด้วยว่าเราแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน ฉันยืนอยู่จุดสูงสุด และจะไม่ยอมให้ตัวเองจากเครื่องโคลนตม
นั่งเครื่องบินแล้ว
ไม่เป็นไรเครื่องบินเลย
ท่านประธาน พ่อจะทำงานแล้วลูกไปเล่นเองก่อนนะ ไปนะ ผลการสืบสวนเป็นยังไง
ประธานกู้ครับ หลัวเว่ยเว่ยไม่ใช่ผู้หญิงที่คุณเจอเมื่อห้าปี แต่ผลตรวจ ดี เอ็น เอ คุณชายน้อยก็ไม่ใช่ลูกคุณ
แน่ใจนะ
ผู้ใต้บังคับบัญชาดูเองใช้วิธีตรวจ สิบหก จุดไม่มีทางพลาดแน่นอนครับ ผมคิดว่าหลัวเว่ยเว่ยขโมยศพไปแล้วปลอมตัวเป็นคุณนายครับ
เนี่ยเขากวดแล้วว่าแม่นลูกเพิ่นบ่แม่นลูกบ่
เธอกล้า หลอกฉันตั้งห้าปี
อย่างนั้น จะไล่สองแม่ลูกนั่นเลยไหมครับ
พี่น้องจ๋ามันลาพาจากกันเด้อจ้า นอนหลับฝันดีทุกคน
ขอบคุณป้าเวลามากเลยค่ะ หนูมีเงินซื้อขนมเค้กแล้วค่ะ แม่หนูเป็น เอฟ ซี นะคะ